ผมไม่เห็นด้วยกับการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไปปลายทางอย่างเดียว อย่างเช่น แจกเงินหรือคนละครึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ได้พาดพิงนะครับ แต่ผมเห็น
พรรคเนี่ยออกไปตลาดแล้วชาวบ้านตอบสนองดีมาก แล้วเราทราบมาว่า ทบทวนแล้วมันมันมันคล้ายๆว่ามันสร้างอัตราการหมุนเวียนสูงมาก ทีนี้ก็เลยจะถามพี่ทวีที่พี่ทวีไม่เห็นด้วยตรงนี้ว่ามันมีปัญหาตรงไหนเป็นคำถามครับ
คือ
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
พรรคประชาชาติครับ
สวัสดีครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง แคนดิเดตนายก ของพรรคประชาชาติพรรคประชาชาติหมายเลขสามสิบสามในเรื่องเศรษฐกิจพรรคประชาชาติวางทั้งระบบเศรษฐกิจกระแสหลักเศรษฐกิจ ทางเลือกหรือนวัตกรรมหรือทรัพย์สินทางปัญญาและก็เศรษฐกิจสายคุณธรรม ผมไม่เห็นด้วยกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ไปปลายทางอย่างเดียวอย่างเช่น แจกเงินหรือคนละครึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ได้พาดพิงนะครับ แต่ผมเห็นด้วยกับการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไปส่วนการผลิตปัญหาใหญ่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้คือปัญหาค่าเงินบาทแข็งนะค่าเงินบาทแข็ง ในรอบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินบาทของเรากับเวียดนามเนี่ยเราแข็งกับเวียดนาม หนึ่งจุดหก เท่า เรากับอินเดีย สองจุดเจ็ด เท่าถ้าเงินบาทแข็งหมายถึงอะไรไหม ของเราแพงขณะที่ของเราผลิตเท่าเดิมผมยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนหนึ่งร้านค้าข้าวแกงของไทยของเวียดนามก็หนึ่งข้าวแกงต่อเวียดนามเนี่ยถูกกับเราถึง หนึ่งจุดหก เท่า คราวนี้ปัญหาก็อยู่ที่แบงก์ชาติเงินบาทแข็งเนี่ยกระทรวงการคลังก็สั่งยากแบงก์ชาติแบงก์ชาติก็บอกว่าพรบแบงก์ชาติเนี่ยมีมาตราเจ็ดเขาให้ดูแค่เสถียรภาพ การเงินกับเสถียรภาพสถาบันการเงินไม่มาดูค่าเงินบาทวันนี้ค่าเงินบาทจึงเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเราจึงเห็นว่าการลงทุนก็จะเลือกไปลงทุนที่ต่างประเทศแม้แต่ไม่ขึ้นอะไรเลยค่าไฟเท่านี้นะก็ยังขึ้นสูงอันนี้เป็นต้น ดังนั้นเรื่องค่าเงินบาทจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งซึ่งเราจะต้องแก้ระยะยาวอันที่สองเศรษฐกิจ ที่สำคัญก็คือ คน วันนี้คนเราผุพังมากโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เนี่ยที่เป็นดูแลเรื่องเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี เรามีหนี้สูงเลยปัญหาคือหนี้เราแก้หนี้มาหลายปีแล้ว หนี้ก็ยังจมอยู่ดังนั้นพรรคประชาชาติจึงมีนวัตกรรมใหม่จะฟื้นฟูลูกหนี้ตั้งแต่หนึ่งล้านบาทถึงห้าล้านบาทโดยกฎหมายฟื้นฟูใหม่คือการฟื้นฟูลูกหนี้ให้ชนะหนี้อย่างยั่งยืนโดยไม่ต้องใช้เงินเพียงแต่ เอส เอ็ม อี ก็จะไม่ล้มแล้วอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะที่ผ่านมากฎหมายฟื้นฟูเกิดมาแล้ว เอส เอ็ม อี ใช้ไม่ได้ ประการสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือความยากจนเราต้องไปแก้ที่เรื่องการศึกษาผมเมื่อวานได้คุยกับการแก้ปัญหาความยากจนที่จังหวัดที่ยากจนที่สุดคือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็ให้คณะเขาศึกษาว่าทำไมจังหวัดถึงยากจนที่สุดทั้งที่มีงบประมาณสูงสุดเข้าไปเราก็พบว่าต้องมี มีหอการค้าชุมชนเพื่อเชื่อมกับชุมชนกับประเทศกับนอกประเทศแล้วก็ทำมาแล้ววันนี้ทำสุดท้ายคือเศรษฐกิจสายคุณธรรมวันนี้เราหนีไม่พ้นต้องนำอุตสาหกรรมการเงินอิสลามหรือฮาลาลมาใช้ซึ่งมีจำนวนเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านล้านซึ่งอันนี้คือทางออกประเทศไทยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับอ่ะขอบคุณมากครับ
มี มีข้อ
ตอนนี้มอนิเตอร์เราใช้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่งงกันแล้วนะครับ
มี ผมมีคำถามแล้ว
ครับอ่าเชิญคำถามแรกครับมาแล้วครับ
คือเมื่อกี้ผมผมเริ่มว่านโยบายพรรคภูมิภูมิใจไทยเนี่ยครับออกไปพบปะไอ้โครงการคนละครึ่ง plus แล้วก็หัวหน้าพรรคเนี่ยออกไปตลาดแล้วชาวบ้านตอบสนองดีมากแล้วเราทราบมาว่า ทบทวนแล้วมันมันมันคล้ายๆว่ามันสร้างอัตราการหมุนเวียนสูงมากทีนี้ก็เลยจะถามพี่ทวีที่พี่ทวีไม่เห็นด้วยตรงนี้ว่ามันมีปัญหาตรงไหนเป็นคำถามครับ
คือ ไอการจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีค่าเนี่ยไอเงินสวัสดิการไม่ว่าสวัสดิการผู้สูงอายุมันนิดเดียวมันต้องเงินจากการท่องเที่ยวมันต้องเงินจากการลงทุนถ้าถ้าคิดว่าเงินแค่แจกตรงนี้มันไม่มีการกระตุ้น จี ดี พี อ่ะมันเพียงให้เขาประคองอยู่รอดซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเราเป็นสวัสดิการทั่วหน้าเช่นผู้สูงอายุให้ สามพัน บาทหรือให้เด็กเรียนฟรีทุกปีอย่างนี้มันเป็นสวัสดิการที่ตรงกว่าเพราะมันจะทำให้เกิดปัญญาที่ผมมองมุมตรงนี้ครับ
มันเป็นปัญหาเรื่องคำถามเพราะว่าคำถามก็คือเราจิ้มไปที่ฐานรากเพราะฉะนั้นก็
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
เข้าใจได้ครับ
ตอนนี้เอ่อเราพยายามจะเซตสองอันให้มันตรง